สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิร์ทุกผู้ทุกคนสุบองสุบอที่ติดตามรับชม ส่องซาบุไลเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หลังจากมาแต่บุญ มาแต่ไหว้พระเฮือนหิน กะ มาไล่งัวเขาคอกพี่น้องเอ้ย ไล่งัวเขาคอกกับพ่อเจ้ย พ่อเจ้ยกำลังไล่งัวเขาคอกพี่น้อง หกโมงกว่าเลย หกโมงกว่าเลยพี่น้องเอ้ยฮะ งัวก็บ่ค่อยไล่หรอก จะจิไปใส่ เอาบ่ได้ไล่งัวเขาคอกบ่ ฮะ อ๋อขึ้นมาสักก่อนบ่ ลงนา อืม เป็นยังเนาะ เพิ่นว่าสิไปใส่ตุ่มก่อนจังมาไล่งัวเขาคอกพุ่น
ไม่ท้อน
ตอนนี้มืด มืดซุ่มเหล่าเลยพี่น้องเอ้ย ตะเวนสิตกดินเลย โอ้ขอเจอย่างก่อน ไปใส่ตุ้มพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิไปใส่ตุ้ม คือว่าบ่ได้ใส่หลายมือเลย แต่แต่มือก่อน แกะมือใหม่พี่น้อง ขอเจอแกะมือ บรรยากาศได้เทียงพี่น้อง ไปใส่กับไปน้ำได้อินก็ได้ เจอผมกำลังจะใส่ตุ่ม หมักพริกก็เป็นดอกพี่น้อง ออกมาใหม่ๆเพราะว่าเน่าเอื้อยวะ ผักก็เริ่มสิเป็นหัวแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มสิเห็นคุดหัวว่าผิดขอโทษ ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักสลัดเฮา ป้าผักอันนี้เฮาคืองามแท้ เฮาบงใหม่นี่ อันนี้ผักตังสายพี่น้อง อันนี้ผักสลัด ป้าด สมงามแท้ตัวนี้นะ ปันดอกกุหลาบเลยพี่น้อง อันนั้นนะ ปันดอกกุหลาบเลย อืม ไม่หดลายมือ อ่านบักถั่วกะ เถ่าหมดเลย ถั่วกะ โอ้ยพี่น้อง ปื๊ดทู พี่น้องเอ้ย สมาโพดมาโพแท่นี้เนี่ยพี่น้องมากระดอกกระเดี่ยแท่นี้นะ พี่ลึกพี่โลแท้นี่ มักเล่น อือ ออกเบิดกูห่วงกูอันนั้นเลยพี่น้อง จนงาสิฮัก โอ้ แม่นเบิด สมกระดอแท้พี่น้องเอ้ย งาจนสิฮัก แดดลายจนเหี่ยว อันนี้นะคนละพันนะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆนี่ คนละพันกัน เป็นพันเดียวกัน พริกเอื้อยเพิ่น จูเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็เมื่อเลย อ้าวผักแสผักดังคมไว้ แกงเขียดพุ่นเนาะ สองหม้อสองแหก ไม่มีอะไรอันนี้ก็เขา สาร ตัวนี้กระปุกใหม่ พ่อเจ้ยกำลังสิใส่ตุ้มพี่น้อง เอาตัวเก่าออก มียังในหัว <laughs> จะเอายังไปใส่ในหัว
<coughs> สบายดีพี่น้อง นี่ใส่ต้มอีกแล้ว
ใส่ตุ่มพี่น้อง
ยังใส่ในหัว
หัวเจ้านะ อันนี้เขา ปลาแดกพี่น้องปลาแดกขวกับหำ มื้อนานได้ปลาบูได้กุ้งกับบัหลาย
บ่มีกุ้ง เบิดแล้ว
คนกินหลายบ่ อาหารค่ะ ห้ามพี่น้อง จะขัวมือได้นะ
มีขัวตัวนี้ ขัวใหม่
พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังสิเอาไปใส่พี่น้อง หลังจากใส่อีหยังแล้วเลย โอ้ กำลังสิเอาไปใส่ ตามไปพี่น้อง โอ้ เพิ่นกำลังใส่พี่น้องเอ้ย ใส่ตุ้มยามแลงพี่น้อง ใส่ซี่เลิกๆเลย เพิ่นย่านเปียกแห่งเปียก เลิกได้ตุกลุกเนี่ยนะ เป็นตุกลุกเนี่ยนะ อ๋อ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 
บ่อยากเปียกก็เปียกคือเก่า
บ่อยากเปียกก็เปียกคือเก่าอะสิ ปะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกดินเลย อยู่เฮือนน่ะไต่ไฟไปเลยพู ไปพี่น้องไปเมื่อ เดี๋ยวมาถาเบิ่งคลิปมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะมายามตุ้ม คลิปนี้ถ้าบ่ได้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี